สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Kyawda Aearr นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดนะครับผมเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเราก็ยังไม่รู้นะครับใช่เห็ดโคเห็ดปลวกเห็ดอะไรหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเพื่อนๆเห็ดนางฟ้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะไปหันเห็ดเนี่ยเห็ดไม้ไผ่ป่างครับผมคือว่าโค่นครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าครับผมเห็ด ตอนไม้ไผ่ครับ คิดว่าเราจะได้หรือเปล่าครับผม
น่าจะได้ครับ
นี่วันนี้ผมมากับจอซูแล้วก็จอวางครับผมพี่ดำแล้วก็พี่ขาวอีกแล้วครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเราจะไปหาด้วยกันครับผม คิดว่าเราน่าจะได้นะ แล้วก็เราจะไปทำเมนูอะไรกันเนี่ยถ้าเราได้นะ ขี้ออกหรือเปล่าเนี่ย
ขี้ออกนะครับ
ขี้ยังไม่ออกครับผม ก็อย่าคิดคิดไม่ออกนะครับผมเราดูกันว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆเราจะไปหาที่ไร่ข้าวโพดของเราครับผมไร่ข้าวโพดที่เรามาปลูกกันไอ้ตรงนั้นครับผมตอนนี้ก็คือเราจะไปหาเห็ดครับผม let's go ไปไป go go นี่เพื่อนตอนนี้ยังไม่ได้เห็ดเลย เรายังไม่เจอเห็ดเลยเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะ เราคิดว่าเราน่าจะได้นะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เห็ดขึ้นมากเยอะมากเลยครับผมถ้าเราเจอนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเราจะไปซ้วยกินครับ ไปหากันเลย นี่เป็นไร่ข้าวโพดของผมเองครับผมเพื่อน ที่ผมมันทำนะฮะ ที่โม้หรือเปล่าผมไม่รู้ นี่ไร่ข้าวโพดสวยๆเลยครับผมเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากมาทำไร่ข้าวโพดไหมครับ มันก็สนุกดีนะเพื่อนๆ เฮ้ยมีกอไผ่ เห็ดยังไม่ขึ้นครับเพื่อนๆอันนั้นเขาเรียกว่าเห็ดกอนไผ่ครับเห็ดกอนไผ่ยังไม่ขึ้นครับผมเห็ดกอนไผ่มันจะขึ้นเอ่อ เอ่อตอนกอไผ่แล้วก็เอ่อตอไม้สักพวกนี้ฮะมันขึ้นตอไม้ด้วยครับผม เจอกันหรือยังครับผม
ยังเลยครับ
เจอตู้เจอไหม
ยังเลยครับ
อ๋อพวกเรายังไม่เจอเลย ถ้าเจอก็ตะโกนดังๆนะ เราจะได้ไปตักให้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่ามันขึ้นใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ ไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่ามันขึ้นมาใหม่ครับเพื่อนๆ ไม่รู้เราจะเจอหรือเปล่าเนี่ยมันมีตอกไม้ไผ่อยู่แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ ตะวันเจอบ้างไหม นี่ตอกไม้ไผ่ก็มีนะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะวันนี้ การหากินกับธรรมชาติก็มีได้บ้างไม่ไม่ได้บ้างเพื่อนๆใช่ว่าเราจะได้ทุกครั้งนะฮะ เพราะมีคนบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าที่เห็นขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆมันเสียฟางร้อนครับถ้าเวลามันเสียฟางร้อนก็คือเห็ดมันจะขึ้นครับเราไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจ้าพอว่าเห็นเจ้าพอว่าเห็นเจ้าพอว่าเห็น
โอ้โอ้เห็นเยอะเลย
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เจ้าตัวเห็นไหม
นี่นะครับ โอ
โอ้
้
ตัวว่าผมว่ามันขึ้นเยอะมากครับเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆมันจริงครับมันดูกันครับผม
เยอะนะครับ
โอ้ขึ้นเยอะจัดครับผมเพื่อนๆ
โอ้ได้เวลาเก็บแล้วเพื่อน
โอ้เจ้าโกว่าเก็บแล้วครับผม โอ้ โอ้โหเพื่อนๆเก็บได้เยอะจัดครับผมเพื่อนๆโอ้โห เห็ดเยอะมากครับผม โอ้เต็มกระมังเต็มถุยแล้วเพื่อนๆมาดูกันโอ้โห เห็ดอ่อนๆครับผมมันน่าจะอร่อยดีนะเพื่อนๆยันยะอ่อนอยู่ครับผมเห็ดกอนไม้ไผ่โอ้โห
นี่เพื่อนๆโอ้เยอะมากเลย
อร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆจะใส่ไว้ในกือเลยครับผมข่าหรือว่ากือครับ เขาเรียกว่าอะไรวะนะ นี่เพื่อนๆตัวเด็ดๆยักขึ้นมาเยอะแหละเพื่อนๆแบบนี้ก็คือ ถ้าเราจะเก็บกินมันก็อร่อยนะเพื่อนๆนี่ ต้นอ่อนๆนะครับต้นอ่อนๆนะผม อ่อนๆแบบนี้มันจะอร่อยกว่านะผมเพื่อนๆหรือไม่ก็ถ้าเรายังไม่เก็บก็ได้ครับ ให้คนที่มันทีหลังก็เขาก็จะได้เก็บกินนะให้เขาได้เก็บกินบ้างโอ้เพื่อนๆดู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  นี่ต้นอ่อนๆเยอะมากครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นสีแดงๆครับผมสีชมพูนี่ก็ขึ้นเยอะครับผม นี่เพื่อนๆอันนี้คือต้นมันเล็กเกินไปเราก็จะให้เขามันเก็บทีหลังนะฮะเราก็ไม่ได้มาบ่อยครับผมเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้านเราครับนานๆเราจะมาทีนึงครับผมให้เขามันได้เก็บกินบ้านครับผม
นี่นะครับ โอ้ได้อย่างนี้
โห
โอ้ทีนี้คุยเยอะมากเลย
โหเพื่อนๆมาดูโอ้โหมาดูกองนี้ครับผม คือเยอะจัดเต็มกระมังเต็มไถเราเพื่อนๆดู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 ต้นเล็กๆนะครับผมต้นเล็ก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 เนี่ย โอ้
เยอะไหม
นี่นี่นี่ เยอะจัดเพื่อนๆอันนี้ท่านแบบว่าต้นแบบนี้ก็สามารถเก็บได้นะเพื่อนๆถ้าเราจะเก็บนะ แล้วก็มันไม่ได้เล็กเกินไปอ่ะแต่มันเป็นโต๊ะออกแบบนี้มันก็กินได้ครับ
โอ้ทุกคนเห็นเยอะมากเลย
นี่
มาเก็บกันไหมทุกคน รอให้มาตรงกันอะ มาเก็บกันไหมทุกคน
อร่อยนะครับจะบอกให้
อร่อยนะครับ ต้องจีบ กับมาม่าก็ได้นะครับเพื่อนๆ มากินกันไหมเพื่อนๆ โอ้กันเน็ก
นี
กันละ
่ เยอะจัดเด็กกระมังเตไถแล้วเพื่อนๆต้นแบบนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับเพื่อนๆมันไม่ได้มันไม่ได้เล็กเกินไปฮะหรือไม่ก็เราก็จะเก็บไว้ให้คืนมันเก็บทีหลังก็ได้ฮะ นี่เพื่อนๆต้นแบบนี้คือมันเล็กเกินไปสำหรับไอ้ต้นที่มันคือข้ามไอ้ตองไม้ไผ่นี่คือให้คืนมันเก็บทีหลังก็ได้ฮะส่วนต้นนี้ก็คือถ้าเราจะเก็บก็เก็บได้นะเพื่อนๆนี่มันเป็นต้นออกมากเลยเพื่อนๆแบบว่ามันออกแบบว่าถ้าเราบิดแล้วก็มันก็จะละลายแบบนี้ฮะมันเป็นแบบว่าสุดยอดกระมังเต็มถังครับผมเพื่อนๆหรือเราจะเก็บกินก็ได้ฮะ ถ้าแบบว่าต้นนี้ก็คือเก็บได้เลยครับผม
คือ คือมาอร่อยมากเลยนะครับ
ส่วนต้นนี้เก็บเก็บได้เลยมันก็พองกินได้แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสีชมพูหรือว่าสีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ประมาณนึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหาต่องนะครับผมที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่ามันคือเยอะจัดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำกินนะครับ
นี่ทุกคน เล็ก
เราจะทำน้ำซุปแบบว่า กินแล้ว ไม่อยากจะบอกนะเพื่อนๆผมจะจะบอกเพื่อนๆคนอีสานว่าเส้นไหลเด้อ
หาต่อเลยเพื่อน
เส้นไหลเด้อพี่น้องมาหารกันบ่ ที่นี่เห็ดเยอะจัดนะเพื่อนๆคือ เฮาอ่ะว่าอีสานบ่ได้เนาะ ว่าได้โอ้โหตัวนี้ก็มีเยอะจัดนะเพื่อนๆ
อืม เห็น ตัวนี้ก็มีนะครับ
ดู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 โห ไม่อยากจะบอกครับเพื่อนๆสามารถเก็บได้เลยครับผมโอ้โห เต็มต้นต้นมันเยอะจัดหรือว่านี่เพื่อนๆแต่ละดอกนี่มันสวยไหมครับเพื่อนๆดอกสวยจัดเต็มกระมังเต็มไถเราเพื่อนเรามาดูกันนะครับโอ้เจ้าตัวเก็บได้เยอะนะครับผมเฮ้ครับ นี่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 แต่ละดอกนี่มันสวยมากนะครับผม
นี่ครับ เลย
ชวนพี่น้องชาวอีสานมันกินด้วยกันเด้อ แต่ละคำนี่มีแต่แซ่บไล่เด้อ เดี๋ยวเราจะไปหากับต่อครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะ มันมีกอนไผ่เยอะครับที่นี่ครับเรามาดูกันนะครับ โอ้โหเพื่อนๆมีอีกไหมครับ
โอ้โหทุกคนมีแล้วตัวเล็ก
โอ้โหต้นนี้มันขึ้นแบบว่าต้นมันไม่ได้ใหญ่มากครับเพื่อนๆมาดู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 กันนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนๆ
นี่นะครับ มันเละอยู่นะครับ แต่ กินยังไม่ได้นะครับ
เออส่วนไอ้ดอกนี้ก็ถ้าจะเก็บกีก็เก็บดีเก็บกีได้นะครับเพื่อนๆนี่เบ็ดนี้นะฮะล้างง่ายๆครับผมสามารถเก็บกีได้นะเพื่อนๆไปกีกับต้มกับอะไรก็ได้ครับต้มยำก็ได้ครับใส่หมูใส่ตุ่มใส่ไก่อะไรได้หมดครับผมสามารถอร่อยมากครับผมเพื่อนต้มออกแบบนี้แหละอร่อยที่สุดในโลกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเราจะหาได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากันต่อครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเราดูกันนะครับผม โอ้ต้นนู้นก็มีครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เจ้าตัวไปเก็บให้ครับผม โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้เพื่อนๆเจ้าตัวเก็บเลยจ้า หืมเซฟไหลด้วยพี่น้อง โอ้โหเห็ดกอไผ่มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ชิมนะครับผมเพื่อน
อร่อย
อร่อย
โอ้โห เยอะจัดครับผมเพื่อนๆไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ครับผม
รวยรวย แน่ไปก่อน หมดแล้วนะครับ
เราไปหากันต่อ
Let's go.
ดูเพื่อนๆดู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  เจ้าตัวเหยียบโต๊ะข้าวโพดของผมครับเพื่อนๆดู <laughs> เนี่ยผมเสียดายมากเลยครับเพื่อนๆเสียไปตั้งประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ โอ้โคตรเสียดายนะเพื่อนๆเจ้าตัวมาเหยียบ เสียดายมากเลยอยากจะร้องไห้ครับเพื่อนๆสมตรงนี้โอ้โห คือผมไม่อยากจะบอกครับ อ๋อหอมจังเลยนี่ผมปลูกก็มันไม่ขึ้นแล้วเพื่อนมันไม่ขึ้นแล้วไม่สามารถออกรากออกผมได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองปลูกกันต่ออีกทีหนึ่งนะบางทีเดี๋ยว ถ้าตกข้าวโพดมันโซสามผมก็มันก็จะขึ้นใหม่ก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรคือเรารั่นกันอยู่แล้วแหละแต่เราไปหากับต่อก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆไปกันเลยครับผม โอ้โหกอไผ่กอนี้ไม่มีเลยครับเพื่อนๆเพราะอะไรครับผมเพราะว่ามันยังไม่เก่าครับผม ถ้าต้นไผ่ที่ไอ้ถ้ามันเป็นแบบว่ามันเป็นตองไผ่ที่มันไม่เก่าเท่าไหร่ก็คือเห็ดยังไม่ขึ้นครับผมเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรครับเราจะไปหาต้นใหม่ครับผม รักทุกคน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ โอเค ที่ไหน พอจะเห็นบ้างไหมเนี่ย มีอีกไหม เพื่อนๆมาดูไร่ข้าวโพดครับสวยไหมครับเพื่อนๆปีนี้ก็ลงทุนไปเยอะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีราคาหรือเปล่านะครับ มีไม่มีไม่เป็นไรเราก็สู้อยู่แล้วเพื่อนๆเราจะหา เห็ดกันครับผมถ้าได้เห็ดก็พอแล้วครับผม ข้าวโพดไม่สนใจครับผม เรื่องข้าวโพดเก็บไว้ทีหลังครับผมเพื่อนๆเรื่องเห็ดสำคัญกว่าครับผม ว้าวว้าวผมไม่อยากจะบอกเพื่อนๆมาดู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 ผมเจอเห็ดนะเพื่อนๆผมเห็นอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับผมเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมอันนี้คือเห็ดที่กินได้แน่ๆอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันกินได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพื่อนๆมันเป็นเห็ดที่มันแข็งหรือเปล่านะผมจะลือออกนะโอ้ยแข็งมากเลยเพื่อนๆอืม อืมเห็ดนี้ผมสามารถรู้เลยว่ากินได้ไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะชิ้นให้ดูนะเพื่อนๆอืมอืมอืมทำไมมันแข็งจังวะ
โอ้ยนี่ไงทุกคน
มันแข็งมากเลยเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็ดนี้สามารถกินได้นะครับ นี่ผมจะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะผมจะลองกินให้ดูก็ได้ครับเพื่อนๆเพราะว่าที่ผมบอกว่ากินได้ไม่ได้ก็เพราะอะไรครับ มันก็มี แบบว่ามันจะมีรูเป็นรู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 แบบนี้ครับเพื่อนๆกินได้กินกับน้ำพริกได้ฮะไม่ไม่ต้องต้มสุกหรือว่าไม่ต้องทำอะไรกินเพราะว่ามันมันมันแรงเข้าไปในรูมอยู่นะครับเพราะว่ามันมีหนองหนอนตัวเล็กๆเห็นไหมครับเพื่อนในมือผมนะหนอนกินได้คงก็กินได้แต่ผมจะลองกินให้ดูนะครับเพื่อนๆที่มันช่วยเดิม เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าอาจจะกินไม่ได้ก็ได้ครับมันไม่ใช่กือทานยานะครับเพื่อนๆแต่มันเป็นกือเบื่อครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่ากินได้หรือผมจะลองกินดูผมจะตายหรือเปล่านะมันไม่น่าจะตายนะ <laughs> จะพอว่ากินก่อน <laughs> จะพอว่ากล้ากินไหมเนี่ย
รอย
นี่ผมจะไม่ให้เจ้าพอว่ากินนะเดี๋ยวผม
หาคือ
โตเป็นผู้ใหญ่ผมมี ข้อมูลแล้วผมก็ไปโคกล้ามอยู่แล้วฮะ นี่นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมไม่ได้โกหกนะผมจะลองกินให้ดูครับ มันเป็นเหตุอะไรแบบว่าเพื่อนๆมันแข็งหรือว่ากินแล้วมันหนึ่งไปแบบว่า อืม รสชาติมันจึกๆหรืออะไรยังไงแต่มันไม่ได้ขมนะเพื่อนๆมันไม่ใช่เห็ดพี่หรอกแต่เนี่ย ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เห็ดพี่เพราะว่ามันมีแมลงกินอยู่เมื่อกี้ผมไม่ได้โกหกนะผมจะลองกินให้ดูนะเพื่อนๆผมไม่ได้ไม่ได้ไข่ออกนะ ผมไม่เชื่อผมจะลองกินให้ดูเนี่ยจะพอว่ามันไม่นะ เรียกว่าอืม นี่เป็นอะไรเกี่ยวกับคน ลองลองกินดูเชื่อเหอะ แต่ว่ามันเป็นที่แบบว่า เรากินเข้าไปแล้วถ้าเรากินน้ำหมดแล้วคือที่ว่าเหมือนกับว่า มันแข็งๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่พวกเราก็ยังไม่รู้ว่ามันกินได้ไม่ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าเราสามคนน่ะเรารักกัน
<laughs>
เออ
มันจืดๆนะครับ
เฮ้ยอย่าไปกินนะครับกินแล้วมันเมาครับผม
จืดๆจืดๆ ทำไม
อ่าก็คือรถเมมูเนี่ย อ่าอ่า บอกครับ ผมไม่ได้ใครทีนะเพื่อนๆมาดูกัน กินแล้วเมาอยากจะหัวเราะนะเพื่อนๆผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะ คือ กินเหมือนกับว่ามันแข็งเลยว่า อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆ แล้วผมจะลองกินดูนะผมต้องเคี้ยวหนักมากนะครับผม อืมอืม ดูดูเพื่อนๆมันจะโกงนะ เนี่ย คือ ว้า อีคือมาป้าเคยมา อืม มันจะลองกินดูนะเพื่อน ผมไม่ได้โกหกผมไม่ได้ใครทีผมไม่ได้ตัดต่อ เอาไปเถอะ คือเราเอามาตัดนี่ นี่เพื่อนๆผมกินหมดแล้วนะ ผมไม่ได้โกหกนะครับเธอสามารถกินได้ครับเพื่อนๆถ้าเห็นแบบนี้ก็กินได้นะเพื่อนๆแต่ว่ากินแล้วเหมือน
นี่เพื่อนกินหมดแล้วนะครับเพื่อน
เรากินเข้าไปแล้วก็คือเราอยากจะเต้นนะเพื่อนๆมันจืดรสชาติมันจืดแล้วก็
มันจืดๆจืดๆนะครับ
กินเข้าไปแล้วก็มันมันมีน้ำอยู่ข้างในครับเพื่อนๆเรากลืนน้ำหมดแล้วก็คือมันเหลือแต่ เอ่อ เหมือนเป็นซากอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันมันจะฝักฝักหรือว่าผมก็บอกไม่ถูกนะเพื่อนๆแต่ว่าสามารถกินได้ครับทำใส่น้ำพริกปลาล้างหน่อยนึงเนี่ย คือแซมไหลเดินผมไม่อยากจะบอกนะเพื่อนๆแต่ผมก็บอกไปแล้วนะเพราะว่าผมรักเพื่อนทุกคนนะครับ
แทรก
เดี๋ยววันนี้เราก็ได้เห็นเห็นอะไรนะเห็ดกอไม้ไผ่ได้เยอะเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปสรุปให้ครับบงเลยไม่รู้ว่าเราได้จะประมาณไหนแล้วก็เราจะไปทำเมนูให้กินนะครับเพื่อนๆเห็ดนี้สามารถกินได้นะครับเพื่อนๆที่ผมถกมาเนี่ยคือสามารถกินได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆถ้าเห็ดไหนที่ ดมกลิ่นแล้วก็คือถ้าไม่มีแมลงมากินก็คือถ้าไม่มีแมลงไปกินก็คือไม่ต้องกินนะเพื่อนๆถ้ามีแมลงไปกินก็คือแสดงว่าแมลงมันไม่ไต่เรากินเข้าไปมันไม่ไต่แน่นอนอยู่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเห็ดที่เราได้มาก็เห็ดกอไม้ไผ่ก็เราได้ประมาณนี้นะมันก็เยอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปสรุปให้ครับบงนะครับผมเราไปดูว่าได้ได้ประมาณไหนแล้วเราจะไปทำเมนูอะไรกันเราดูกันนะครับผมเพื่อนเราไปครับผมกันเลยไปเลยเลยเลย ไปไปไป let's go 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 go
Let's go ไปไป let's go
Cevap bu ya.
นี่เพื่อนๆเห็ดที่เราได้มาก็เยอะนะครับมาดูกันนะเพื่อน เยอะไหมครับเพื่อนๆเตะกระมาเตะถูเตะกระมานะครับผมนี่ผมจะ โยกให้ดูครับ เยอะจัด เยอะจัดเพื่อนๆนี่ยังไม่หมดนะเหลืออยู่เยอะนะจพวายกขึ้นมาเลย เดี๋ยวยกขึ้นมาเลยเต็มมือเลย นี่เยอะมากเลยครับเพื่อนๆนี่ยังเหลือเยอะอยู่เลยครับผมมันเป็นเห็ดที่มันอยากออกอ่องอยู่แล้วผม
เนี่ยทุกคน
เห็ดกอไม้ไผ่ครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าไอ้ช่วงนี้เห็ดกอไม้ไผ่มันขึ้นเยอะมากเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆเราไปเก็บดูนะครับมันมีเยอะมีเยอะมากครับผมเพื่อนเพื่อนๆผม ผมจะบอกให้นะครับเห็ดที่ผมเก็บกินเมื่อกี้ผมกินแล้วผมรู้สึกว่า ผมเบลอๆครับเพื่อนๆอย่าเราไปกินเห็ดแบบว่าสูสี่สูงห้านะครับถ้าไม่รู้จักว่ามันมีพิษหรือไม่มีก็คือไม่ได้ไปเก็บกินนะครับเพื่อนๆผมกินแล้วผมรู้สึกว่าผมเหมือนกับ ปากของผมมันไปทางนู้นทางนี้บ้างครับผมก็รู้สึกรู้สึกบ้างไหม
รู้สึกครับ รู้สึกเหมือนสาวเต้ง
เมื่อ
เมื่อสาวเต้งอยู่ข้างหน้าไง
ดูเพื่อนๆเห็ดเห็ดนี้อย่าไปอย่า อย่าไปกินมั่วๆนะครับเราเมาจริงๆนะเพื่อนๆเห็นที่ เห็นที่เราไปกินนี่เรากินแล้วเราเมาครับเพื่อนๆอย่าไปกินมั่วๆแล้วอย่าไปกินสดๆนะครับเพื่อนๆมันไม่ดีนะครับแค่เราจะกินให้ดูเฉยๆแต่มาขึ้นเหตุอะไรเราไม่รู้ตอนนี้หัวเบลอมากเลยครับผมแล้วก็เหมือนมี พันบางอย่าง เหมือนเวลาผมคุยแล้วก็ปากของผมมันย่อยไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ครับ คือ เราดูตอนที่เราไปทำเมนูเห็ดกันนะครับเพื่อนๆเราเราขอไปทำเห็ดก่อนนะครับเราดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนครับผม คือวันนี้รู้สึกว่ากินเห็ดเมื่อกี้เนี่ยเมาครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลองไปกินนะครับมันอันตรายครับผม อาจจะถึงขั้นเราพิการก็ได้ครับ อย่าไปกินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตอนนี้คือรอของตัวไปทำกับข้าวก่อนนะครับ ไปทำกินนะครับ เดี๋ยวพอวานคิว
Let's go.
อ้ออ้อ อ๋อจะแค่แม่หมูด้วยมาขอเอาไปคือ คือตอนนี้คือสิ่งที่เราไปหามาได้คือเราจะทำ เมนูกันนะครับผมเพื่อนๆให้จวาจซูจุดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปล้างก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆเห็ดที่เราไปหามาได้ครับผม เต็มหม้อเลยครับผมใส่พริกแล้วก็ใส่ผักชี แล้วก็ใส่ผงนัวแล้วก็เกลือแล้วก็ใส่กระเทียมครับ ใส่กระเทียมเป็นเม่นแบบนี้เลยครับผมเราก็จะมาต้มกันฮะ เราจะดูกันว่ามันอร่อยหรือเปล่านะครับเห็ดไม้ไผ่ครับ หรือว่าโคกนะครับ ไฟของเราติดแล้วครับผมตอนนี้
เดี๋ยวนะผม
โอเค ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยว
เราไม่มาเยอะดีกว่าบุกพร้อมอยู่มากันที่ไหน
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้คือ เห็นของเราสุกแล้วครับผมหน้าตาน่ากินมากเลยครับผมเพื่อนเดี๋ยวเราจะดูนะ <coughs> อร่อยมากเลยครับผม เรามากินกันเลยครับผมเพื่อนๆมากินด้วยกันไหมครับ
มากินนะทุกคน
โคตรจะอร่อยนะดุงนะครับผมเพื่อนๆวางตรงนี้นะครับผมทุกคน ต่างเลยครับพี่น้องต่างเลยครับผมไม่ต้องเกรงใจครับผมกินเยอะๆนะครับผม ร้อนๆครับผมอร่อยมากเลยครับผม ร้อนๆเผ็ดๆแซ่บๆครับผม เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับเพื่อนๆอร่อยหรือเปล่านะครับ
เราจะมากินกันนะครับ
เพื่อน เพื่อนเรามันกินด้วยกันนะครับผมมากินด้วยกันไหมครับโคตรจะอร่อยมากเลยครับผม
ทุกคน
นี่เพื่อนๆ
อืมอร่อยทุกคนรอนะครับรอไปหน่อยครับ
โอ้ ร้อนๆเผ็ดๆนะครับผมเพื่อนๆอืม
อร่อยมากเลยทุกคน
อร่อยจริงๆครับผม เพื่อน นี่เห็ด เห็ดกอไผ่ ปีนึงได้กินแค่สามครั้งครับผม
ไงพี่พงษ์
อันนี้ปีปีนี้ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกของปีครับแล้วก็เราก็กินดูแบบว่าอร่อยจริงๆครับผมเพื่อนๆ อืมอืม เยี่ยมเลยครับผม อืมเป็นเห็ดที่แบบว่าคือตามธรรมชาติครับเพื่อนๆคือตามกองไผ่ครับผม แต่ว่าเห็ดที่ของนั่นนี้ที่ผมไปกินสดๆนี่คืออย่าไปกินครับเพื่อนๆเรากินแล้วเราเมาจริงๆครับผม
อืม
ไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่าเนาะ
ใช่ น่าจะมีพี่อยู่นะ
น่าจะมีพิษเนี่ย เพราะเรากินแล้วเราเมาฮะ อืม สั่งเลย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าสั่งเลย พี่น้องมากินด้วยกันครับผม เห็นอร่อยมากครับผมแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดๆร้อนๆครับผม แซ่บมากเลยครับผม อร่อยทุกคำแล้วเพื่อนๆไม่มีคำบรรยายครับผม เราไปห่างดูครับผม กินในป่าอร่อยมากครับผม อ่ะเราจะวัด
เนี่ยทุกคนไอใหญ่เลยทุกคน
อร่อยมากครับผม
ของเขานะครับอร่อยมากนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงแรกๆที่มาขึ้นมาของปีนี้ครับผมเพื่อนๆเราไปหาดูครับผมเพื่อนๆหลายคนที่ได้ดูคลิปก็เราไปหาดูครับผมตอนนี้มันขึ้นเยอะมากเลยครับผม อืม อร่อยมาก
มาเชื่อจังเลย
คืน คนไทยเขาอาจจะกินไม่ถนัดครับ
<laughs>
เพราะน้องอยู่ที่นครพนมนี่ น้องอาจจะยังไม่เคยกินในเบตองครับผม เคยกินข้าวแบบนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับ ที่เข้าเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
เคยซื้อครับ อยู่นครพนมนี่กินข้าวเหนียวว่าข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับ
อ๋อ เพื่อน ชิ้นสุดท้ายครับผม อืมอร่อยมาก วันนี้หมดแล้วผมเพื่อน สำหรับที่นี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆถ้าชอบใจที่ขอลองก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ